สวัสดีครับผมทำงานเนี่ยเห็นแล้วครับปันปันเนาะวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Squid Game ด่านกระจกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราต้องทำให้ได้แน่นอน เอาละไป ไป ไป กระโดดตามไปหมดเลย ไป คราวนี้ผมจะบอกเลยว่าคราวนี้ผมจะชนะให้ได้ คราวนี้ผมสัญญาเลย ภายในคลิปนี้ แป๊บหนึ่ง มันคันหลัง โอ้ย คันหลังเพื่อน หยุดก่อน หยุดได้ไหม โอเค ขอเวลาเกาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เกาเสร็จแล้ว มันคันอีกละ ทั้งที่ผมอาบน้ำแล้วแท้ๆนะ มันก็ยังคันอีก สงสัยยุงกัดมั้ง คันนะครับ ผมต้องผ่านให้ได้เลย ไม่ว่ายังไงก็ตาม โอ้ย เมื่อไหร่จะไปถึงสักที รู้ไหมว่าผมอยากไปตรงนู้นมากเลยอ่ะ ผมอยากเป็นหนึ่งในเปอร์เซ็นต์ รู้ไหม ผมอยากเป็น 1% มีโอกาสแค่ 1% เท่านั้นที่เราจะผ่าน ซึ่งมันยากมากเลย เขาพิมพ์อะไรกันอะ อะไรเนี่ย เขาพิมพ์อะไรกัน อยู่ไหน อะไรเนี่ย What? เอ้ย หลังจากตกเมื่อกี้นะครับ ผมมาเล่นรอบใหม่ ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วเพื่อน ไป เออ อย่างนั้น <sighs> บอกเลยว่า อย่างหัวร้อนนะครับ หัวร้อนจริงๆ แนะนำนะครับ วิดีโอนี้นะครับ เกมนี้นะครับ แนะนำสำหรับผู้ใหญ่ที่ทนความหัวร้อน แล้วก็เด็กที่ทนความหัวร้อนได้นะครับ สำหรับใครที่ทนความหัวร้อนแบบหัวร้อนง่ายเนี่ย จะเล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับ บอกให้ ความ เฮ้ย กระโดดปะ ไม่มีใครไปเลยเหรอครับ ตรงนู้นเขาก็ไม่เห็นเราเนาะ ช่วยหน่อยสิ เอาไงดี ดูชัดหน่อย โอเค ยิบ ใครไป ใครไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาไงดี โอเค ไปไป โอเคครับ หลังจากการตกเมื่อกี้นะครับ ผมได้พบทีมเก่าแล้วนะครับ ที่ผมไป ผมต้องผ่านไปให้ได้นะครับ มา What? เมื่อกี้ผมงงว่ามันกระโดดทางไหน เอาใหม่ คือไอ้บ้านั่นทำให้งงซะได้ ผมลองมาประมาณ1 ล้านชั่วโมง1 ล้านชาติแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้จริงๆ เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ <gasps> หัวร้อนมากๆ บอกเลยครับคุณผู้ชม หัวร้อนมากๆ หัวร้อนจริง คือตอนนี้ผมไม่รู้จะหัวร้อนยังไงแล้วครับ คือมีคนมันหลอกดะ ดูมันทำ ดูดิครับโทรศัพท์มันชอบเป็นอย่างเงี้ย มันกระตุกด้วยอีกอย่างครับ ตุกด้วย โหอย่ากระโดดไป อย่างนั้น มา ทางนี้ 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 ใครจะไปใครจะมา อ่ะ let's go
ไปไหนมาไปเวลานี้เลยเหรอ
เอาล่ะ ไป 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 ไม่อยากแพ้ไม่อยากแพ้สู้ๆเอาล่ะ พร้อม ไป ไป ไป
ไอ้นี่จัดการเรียบร้อยให้เขาหลับเขานอนแล้วค่อยไป
เอ้ยไป ไป ไป ไป
ไปทันใจขนาดนั้นอ่ะ
ไป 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 ไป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  ไปเว้ย เฮ้ย เฮ้ย คนนี้ได้ คนนี้ได้ ไปอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ แล้ว Messenger ผมมาเด้งอะไรตอนนี้เนี่ย กระตุกมากเลยครับคุณผู้ชม โอ้ คุณผู้ชม คุณผู้ชม ผมมา ก็ไกลอยู่มั้ง ผมไม่รู้ว่าถึงครึ่งทางหรือยังนะครับ แต่ผมคิดว่าผมถึงครึ่งทางแล้วแหละ เนาะ ผมมาไกลครึ่งทางแล้ว ที่เหลือแค่ต้องรอ โอเคครับ หลังจากตรงนั้นผมติดอยู่ตรงนี้ เอาไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ขอบคุณมาก ใกล้ผ่านแล้ว ใกล้ผ่านแล้ว เห็นตรงนู้นไหมครับ นั่นแหละ จุดผ่านของเรา เราใกล้ผ่านแล้ว เราใกล้ผ่านแล้ว เอาละ ชี้ดวงชี้ชะตา เอาละ พร้อม ระวัง ไปเลยเพื่อน ไป อะไรเนี่ย 2 โกโก้ 2 อะไรเนี่ย งง เซ็นเซอร์เลย ตกลงจะไปยังไงเนี่ย 1 อะไรเนี่ย อ๋อ 3 2 1 เหรอ 9 โอเคครับ คุณผู้ชม ตอนนี้ผมใกล้ผ่านแล้ว เกือบตก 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 คุณผู้ชม ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว กล่องอยู่ตรงนู้น กล่องอยู่ตรงนู้น โอเค go go เพื่อน go go เร็ว เอาละ จังหวะนี้ต้องเร่งแล้ว เร็วเพื่อน ไป ไป กล่องมันอยู่ตรงนู้นเลยนะ ตรงหน้าเลยเนี่ย กล่องมันอยู่ตรงหน้า 8 เหรอ เฮ้ย 10 9 8 เหรอ 8 7 7 ยัง 7 7 8 8 11 อะไรของพวกมันเนี่ย คุณผู้ชมครับ ผมติดอยู่ตรงนี้ประมาณ 15 นาที ยังไม่ไปไหนกันเลย ดูมัน แถมกลับถอยหลังอีก ทั้งที่กล่องมันอยู่ตรงหน้าแล้ว What?
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย